มีพี่ชี้เจ้าให้จ้า ที่เป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่เป็นดาวก็จำเป็นนางฟ้า อาชีพอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านผู้กองดังปังปังที่ก่อเด้งตึงเพื่อนสาวปล่อยตึงบอกเคยแพ้ใครที่ส่งสายตา ปานดาราเธอหนึ่งเดียว โอ้ยทีเสิร์ฟอีกแล้วที่เส้นสะบัดที่นั่นที่หมดตัวยกให้นะ ที่เพื่อนน้อยเพื่อนสาวไม่สร้างไม่มีทางให้นะเดินฟินทะเล ชีจะมีแต่ละมีแต่ละเดเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าชีมาเอาตำนานจะมีจมจะมีหักจะมีตายโอตานเพราะที่เธอไม่เคยพัง ที่จัดหนักตลอดเว ขอเสียงพี่แดนเซอร์หน่อยจ้า ยาว ที่เป็นคนสวยและไม่ได้ไว้เพื่อนสาวที่เป็นดาวก็จำเป็นนางฟ้า อาชีพน้อยที่มวนที่มวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านผู้กองดังปังปังที่ก่อเด้งตึงเพื่อนสาวปล่อยตึงบอกเคยแพ้ใครที่ส่งสายตา ปานดาราเธอ โอ้ยที่เสิร์ฟอีกแล้วที่จะสะบัดที่งัดที่หมดตัวยกให้นะ ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวก็ตั้งไม่มีทางให้นะเดินฟินทะเล ชีจะมีแต่ละมีแต่ละเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีจมจะมีหักจะมีทานโอตานเพราะที่เธอไม่เคยพัง ที่จัดหนักตลอดเว โอ้ยนาทีเสิร์ฟอีกแล้วที่เธอบัตรที่นั่นที่หมดต้องรู้ว่าหยุดให้น้องเพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวก็สร้างต้องหลีกทางให้นะทางที่ทะเล แต่ละมือแต่ละคือเอาแท้ สร้างตำนานที่เสิร์ฟ เสียงปรบมืออีกค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ
อุ้ยนางเสือแต่พ่อจะถือก็ว่าที่หนึ่งน้ำเพลินจิ
ป้า
ไม่คิดไม่ฝันว่าพี่น้องทั้ง
จ๊ะ
ว่านอนนิวาสสิมาหลายปานนี้ปาดอ่อนซ่อนนะพี่น้องเนาะเอาโทรศัพท์ผู้ใดเนี่ยโทรมาอยู่เป็นสิบสายแล้วรับกับเบ้าๆอยู่เนี่ย
ใส่
มาเอาหลังเวที
ห่วย
มีผู้สาวมาให้ด้านหลังบอกว่าประชาสัมพันธ์
ป้าเพิ่นบอกว่ากลับบ้านได้แล้วนะ
ฮะ วิของผู้สาวซ้ำน้อย มาหลับอยู่หลังเวทีเด้อโทรศัพท์ใครนะครับหายและอุ๋งอิ๋งเชื่อไหมวันนี้นะครับขอบคุณคุณพ่อ
ค่ะ
พ่อสเตนนะครับและก็คุณแม่ประภาพรสุทธิวงศ์เนาะนะครับเจ้าของบ้านเลื่อนไทยหลังงามจัดมือนี้จัด งานบุญขึ้นบ้านใหม่และไม่น่าเชื่อทุบสถิติในรอบหลายปีอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
วันนี้ยอดที่พี่น้องเข้ารวม กัน ต่อกองบุญน้ำท่านเจ้าภาพยอดทั้งหมดได้
จ้ะ 7,883 บาทค่ะ
57,883พี่น้องครับ 57,883 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุบุญน้ำเพลิน
สาธุ
หอยบุญน้ำเจ้าภาพได้เด้อพี่น้องสุภูสุคนกลับฮอดบ้านมืออื่นขอให้ท่าน หมดหนี้
หมดสินแต่ว่า
หมดสิน ร่ำรวยร่ำรวยรวยคือ
อย่าสั่งเด้อค่ะอย่าสั่งหนี้สั่งสินอีกเด้อเบิดแล้วก็ได้แม่จ้า
ให้รวยคือวงหญิงเนี่ยเด้อ
อุ้ยสาธุเวลาด้วยนี่เด้อ
เอาลูกหลานว่านอนนิวาสเนาะเบิ้งแตะตูมันเปียงเหนียวมันคือผู้ใดแถว
จ้า
นี่คือไทยว่านอนบ่
เอาพ่อสิว่าหลังคือลิงแม่นบ่
บ่ คือลูกไม่ใช่หน่อย
เอาเพิ่นว่าว่านอนว่านอนก็มีแต่ลิงตัว
บ่ไม่ใช่หน่อยคนบ้านนี่ถามเราแล้วบ้านเราอยู่นั่นอยู่คุมหน้าโรงพยาบาลนั่น
จ้า
เออ
พี่น้องอาจจะคิดว่าอีหลาเป็นคนศรีสะเกษอุบลบ่สิบ่ค่ะอีหลาเป็นคนเป็นลูกครึ่งซั่นดอก
จ้า จ้า เป็นลูกครึ่งครึ่ง
แม่นค่ะครึ่งน้ำครึ่งบก
ว่ามันกบเลยลูกว่ามันกบ
แล้วว่ายอ
จ้า
กะครึ่งคนละจังหวัดนั่นล่ะ
พี่น้องดีอกดีใจโดยเฉพาะทั้งเจ้าภาพบอกว่า
แม่นค่ะ
จากมางานนี่คือเอาลูกสาวไทยว่านอนนิวาสมาบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับบอกกันไปหน่อยโอ้น้ำตาไหลน้ำ ก็สิมาหอดมือนี่ได้
ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพด้วยจ้า คุณแม่ เจ้าภาพอยู่ไหนจ้า อยู่ตรงนี้ไหม
และสำคัญที่สุดวันนี้ขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับวันนี้มานำชีพมาเองเลยนะครับอำนวยความสะดวกไม่ต้องห่วงในด้านความปลอดภัยผู้ใดคืนว่าสีแลนยึกยึกยักยักวันนี้เตรียมเงินไว้เลยเครื่องล้าน
มา
งานนี้ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้อง FC อุ๋งอิงมือนี้ FC สาวหน่อยมวนน้ำกันจนตลอดสอดแก้ว
ค่ะอยู่น้ำกันเด้อค่ะเด้อบ่พ่อแม่ FC ค่ะอยู่น้ำกันจนสอดแจงเด้อจ้าแต่ว่าอีหลาสิกลับก่อนขอบคุณค่ะ
ไม่ สิเฝ้ากลับไปยังไปบ้านอยู่นี่ไหม
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อม่วนกันต่อกันแล้วกันจ้า ขอเสียงคนบ่ถึงฮักแม่ค่ะ แม่นบ่ถึงฮักหรือบ่ฮักเขากันเนาะจ้าป้าผู้สาวทางนี้คือห้องเสียงดังเนี่ย ขออนุญาตนะคะ จับได้ไปได้เด้อจ้าแม่จ้าเขาตกลงกันก่อนว่าห้ามดึงเด้อจ้า
คือพ่อเอกบอกว่าเดี๋ยวพ่อไหวเด้ พวงลงห้านมึง
ขอบคุณค่ะ
บ่เห็นแม่
คือใจสิขาดคักคักได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนา ผู้ฝ่ายสายเน้นผูกแขนบุญพลา เอ็ดมันด้วยความเจ็บกินมันด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าได้เด้อจากสา หนึ่ง ตามหาผู้สาวใส่เสื้อแถมปุ๋ยทางบ้านนอนมีบ่นอนส่งเสียงดังๆเนี่ยค่ะ ยังมีอยู่ตัวนี้ อาบน้ำไก่อยู่แต่ทุ่งนา คนบ่มีปัญญาสิพายไปคาเฟ่แต่อายสิบ่ฮักที่ผู้สาวบ้านบ้าน น้องอยากแต่บ่สมกับอายสะดอกน้องมันก็แค่ผู้สาวบ้านๆสิไปสู่ผู้สาวในเมืองได้จังไดเนาะแม่เนาะ ขอบคุณค่ะ ยิ้มหลายๆเด้อแม่เด้อปลดปล่อยความทุกข์ออกนะจ๊ะมามวนน้ำกันในมือนี้เด้อแม่เด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า วาสนาก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา องสิเสือปุ๋ยแถมม เด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดก็แค่กะเพราข้างทางดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์น้องขี่รถห้างมุนพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอาน้องย่านแต่อาย โอ้โห น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดก็แค่กะเพราข้างทางอีแน่ก็พาย่างตลาดวันเสาร์น้องขี่รถห้างมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอา น้องยันแต่อายสิบ่ฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน ยันแต่อายสิบ่ฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน เสียงมามือสดๆอีกรอบก็แล้วกันจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะขอเสียงคนโสดนะจ๊ะ